แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เช็คเลขหน้าบัตรด่วนนะคะสำหรับประกันสังคมเริ่มโอนเยียวยามาตรา 40 แล้วพลาดโอกาสต้องยื่นทบทวนสิทธิ์นะคะ ภายใน 15 กันยายนถึง 31 ตุลาคมต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะสำหรับการยื่นทบทวนสิทธิ์นะคะ วันนี้โอนเงินเยียวยามาตรา 40 นะคะ ประกันสังคมแจ้งเยียวยาอาชีพอิสระ ผู้ประกันตนมาตรา 40 คนละ 5,000 บาท เริ่มโอนแล้ววันนี้ถึง 26 สิงหาคมนี้ โดยเรียงตามเลขบัตรประชาชนนะคะ พลาดโอกาสท่านต้องยื่นทบทวนสิทธิ์อีกครั้ง ในวันที่ 15 กันยายนนี้ ผู้ที่ได้รับการโอนในรอบแรกนี้ได้แก่ผู้ที่อยู่ใน 13 จังหวัดสีแดงเข้มนะคะ ที่สมัครภายใน 31 กรกฎาคม 2564 และชำระสมทบภายใน 10 สิงหาคม 2564 โดยประกันสังคมจะทยอยโอนเงินให้แก่ผู้ได้รับสิทธิ์ตามเลขบัตรประชาชน จนถึงวันที่ 26 สิงหาคม 2564 และประกันสังคมเน้นย้ำนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการสั่งปิดใน 16 จังหวัดสีแดงเข้ม แต่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับการเยียวยาต้องดำเนินการลงทะเบียน และชำระเงินสมทบให้แล้วเสร็จภายใน 24 สิงหาคม มิฉะนั้นจะไม่ได้รับสิทธิ์ซึ่งก็คือวันนี้นะคะสำหรับผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ทางประกันสังคม จะเปิดให้ท่านยื่นทบทวนสิทธิ์ เพื่อเข้าสู่กระบวนการพิจารณาอีกครั้ง ในวันที่ 15 กันยายนนี้สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิประกันสังคมจะทำการโอนเงินเยียวยารอบแรก ในวันที่ 24-26 สิงหาคม ซึ่งกลุ่มที่จะได้รับเงินเยียวยาในรอบแรกได้แก่มาตรา 40 เพื่อเยียวยาคนละ 5,000 บาท ที่เป็นผู้ประกันตนในฐานะทะเบียนประกันสังคมภายใน 31 กรกฎาคมนี้เท่านั้น และอยู่ใน 10+3 จังหวัดตามประกาศครม.ประกอบด้วยกรุงเทพนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการ สมุทรสาครนราธิวาสปัตตานียะลาสงขลาฉะเชิงเทราชลบุรี และอยุธยานะคะ มาดูการโอนเงินตามเลขบัตรประชาชนนะคะ 24 สิงหาคม โอนเลขนำหน้า 10 ถึง 16 25 สิงหาคม โอนเลขนำหน้า 17 ถึง 34 และ 26 สิงหาคม โอนเลขนำหน้า 35 ถึง 89 สำหรับผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์อย่าลืมนะคะ ประกันสังคมจะเปิดให้ยื่นทบทวนสิทธิ์อีกครั้งในวันที่ 15 กันยายนนี้ เตรียมตัวเช็คสิทธิ์ของท่านให้เรียบร้อย เช็คสิทธิ์แล้วอย่าลืมผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน เพราะว่าประกันสังคมจะโอนผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะ